ผู้ลี้ภัยการเมืองอยู่ในญี่ปุ่นนะคิดอย่างไรกับกรณีที่รองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานะฮะไปขโมยภาพที่โรงแรมญี่ปุ่นครับอาจารย์มองปรากฏการณ์นี้อย่างไร
จะว่ามันเป็นประเด็นเล็กก็เล็กนะฮะแต่มันต้องการมาเป็นประเด็นใหญ่แล้วจะบอกว่าเป็นประเด็นเล็กเนี่ยไม่ได้ผมไม่ได้หมายความว่าผมเนี่ยเห็นว่าเป็นเรื่องที่ทำได้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติที่ควรจะเกิดนะครับผมไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยขโมยเนี่ยยังไงก็คือขโมยก็คือขโมย
อืม อืม อืม
ขโมยตัง5 บาทเนี่ยกับขโมยตัง50,000เนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกันน่ะมันต่างกันแค่จำนวนปริมาณเม็ดเงินเท่านั้นแต่ในความผิดเนี่ยมันผิดเท่ามันเป็นความผิดนะ
อืม อืม
โอเคไม่ได้บอกนะว่ามันผิดเท่ากันนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดจะต้องมีการลงโทษแล้วเนี่ยเขาก็ต้องดูถึงเรื่องเกี่ยวกับ คอนเทนต์ของความผิดด้วยนะครับแต่อย่างกรณีนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นความผิดแล้วในฐานะที่เป็นคนไทยไม่ต้องเป็นผู้ลี้ภัยหรอกนะครับที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมบอกตรงผมก็อายอ่ะนะฮะว่ามันเกิดโดยเฉพาะเกิดกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยด้วย
อืม
ที่มันเป็นประเด็นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับการขโมยของเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับปฏิกิริยาที่มาจากภาครัฐแล้วก็
อืม
เกี่ยวกับ พฤติกรรมของภาครัฐนะครับแล้วก็ความช่วยเหลือที่ให้กับคุณสุพัฒน์ใช่ไหมฮะคุณสุพัฒน์
ใช่ครับ
ผมคิดว่า มันมีอะไรที่มันผิดปกติอยู่มาก
อืม
นะครับมันความพยายามในการ white wash หรือการยกความผิดให้กับคนที่ทำผิดในระดับระหว่างประเทศแบบนี้เนี่ยเป็นความผิดที่น่าอายเหมือนกัน <laughs> ผมยังพูดเล่นๆเพื่อนหลายคนเลยว่าถ้าขโมยของที่มันมีราคาสูงเนี่ยมันยังเข้าใจได้อะเพราะล่อตาล่อใจราคาสูงนะฮะอย่างเช่นขโมยซาอุอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ อืม
มันรู้มันมีมูลค่าสูงแต่ของเล็กๆแบบนี้ผมคือมันตลกอ่ะแล้วมันไม่ make sense เลยทั้งสิ้นนะฮะเอาล่ะผมวิพากษ์วิจารณ์กระทรวงการต่างประเทศในการให้ความช่วยเหลือกับคุณสุพัฒน์เนี่ยนะครับทั้งคนเขาวิจารณ์ผมว่าวิจารณ์อย่างนี้ได้ยังไงในเมื่อผมเองก็เคยอยู่กระทรวงการต่างประเทศทั้งที่รู้ว่า กระทรวงต่างประเทศเนี่ยต้องให้ความช่วยเหลือนะครับบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากในต่างประเทศผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้วิจารณ์กระทรวงต่างประเทศในจุดนั้น
ครับ
ว่าไม่สมควรจะไปช่วยเหลือแต่ผมคิดว่ามัน คือ มันมีมาตรฐานน่ะมันมีหลายมาตรฐานนะครับในกรณีอื่นๆเนี่ยที่มัน
อืม
low profile มากๆเนี่ยกระทรวงต่างประเทศเนี่ยนอกจากจะใช้ความช่วยเหลือแบบช้าเผลอๆไม่สนใจด้วย
อืม
แต่ถ้ามันเป็นคดีที่มันเป็นแบบนี้ที่มันเป็นคนที่มีเส้นมีสายเป็นริ้วล้อของอำมาตย์เนี่ยเขายินดีที่จะกระโจนไปหมดเลย ไปให้ความช่วยเหลือแบบโอ้โหทันทีทันใดทั้งสิ้นนะฮะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะบอกได้อีกทีหนึ่งเกี่ยวเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมก็มีปัญหาในต่างประเทศเช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะอีกอันนึงคือก็เป็นปฏิกิริยาของรัฐบาลซึ่งผมแปลกใจมากๆเช่นเดียวกันว่าทำไมรัฐบาลต้องร้อนตัวถึงขนาดนี้นะผมคิดว่าการที่รัฐบาลออกมา ปกป้องคุณสุพัฒน์เนี่ยมันไม่ได้ทำให้รัฐบาลได้แต้มขึ้นมาเลยกลับทำให้แต้มลดด้วยซ้ำคือถ้ารัฐบาลเงียบๆไปเนี่ยเผลอๆในที่สุดแล้วเรื่องนี้ก็จะจางหายไป
อืม
แต่การที่รัฐบาลออกมา defend นะคุณวิษณุเองออกมาพูดด้วยซ้ำว่าการขโมยแบบนี้มันไม่ใช่เป็นโทษที่มันร้ายแรงหมายความว่าเป็นโทษที่มัน forgive หรือให้อภัยกันได้ง่ายๆหรอ
อืม
ใช่ไหมฮะและอย่างนี้เนี่ยเราจะมีหน้าไปสอนเยาวชนได้อย่างไรคือรัฐบาลนี้มันก็ hypocrite นะฮะสั่งให้เยาวชนต้องค่านิยม12ประการ13ประการอะไรก็แล้วแต่หาเหวก็ตามเนี่ยนะฮะให้ทำตัวเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์นะฮะแต่พอมันเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยกลับเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นโทษรุนแรงเผลอๆเนี่ยจะปล่อยให้จะยกโทษให้ด้วยซ้ำให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะฮะปลัดกระทรวงถ้าผมไม่ผิดเนี่ยยังออกมาบอกด้วยซ้ำว่าขอให้สังคมอย่าไปเหยียบย่ำแทนโอ้
อืม
my god นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
การเขาเป็นคนบุคคลคนหนึ่งที่มีความสำคัญต่อรัฐบาลนี้ถึงออกมาให้ความช่วยเหลือแบบนี้เนี่ยขณะที่ตาสีตาสาไพ่อะไรก็แล้วแต่ถ้าไปตกอยู่ในรูไหนในต่างประเทศเนี่ยกว่าจะได้รับความช่วยเหลือโอ้โห
อืม
ใหญ่พูดโอเคกลับมากรณีผมสั้นๆนิดเดียวคือ
ครับอาจารย์
หลังจากที่ผมเป็นผู้ลี้ภัยแล้วนี่นะครับคือต้องการความช่วยเหลือเช่นเดียวกันมันไม่ทำให้ผมเนี่ยถึงผมเป็นผู้ลี้ภัยก็จริงมันไม่ทำให้ความเป็นพลเมืองไทยของผมหายไป
ครับ อืม
ผมยังไงก็ตามยังต้องเป็นพลเมืองไทยอยู่ผมยังถ้าผมมีปัญหาต่างประเทศผมยังต้องการความช่วยเหลือจากกงสุลไทยอยู่ผมแค่ไปขอเอกสารธรรมดาธรรมดาเนี่ยจากกงสุลไทยเนี่ยแหละครับที่โอซาก้าผมไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยกลั่นแกล้งด้วยซ้ำทำเรื่องให้มันยาวนานนะครับตัดสินใจไม่ได้ต้องส่งไปที่กรุงเทพบลาบลาบลากว่าเลือกกว่าผมจะได้ความรับความช่วยเหลือเนี่ยผมปัญหามันไปไหนต่อไหนถึงไหนละมันแก้ไม่ได้ละเนี่ยกรณีอย่างผมเนี่ยที่ไม่รับความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยที่รายหน้าออกมาชี้หน้าด่าผมว่าผมไม่รู้เรื่องเป็นเจ้าที่กระทรวงซะเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูกรณีผมเป็นตัวอย่างแล้วดูด้วยว่าคุณเนี่ยสร้างกี่มาตรฐาน
อืม
และยังมีหน้ามาบอกผมว่าอย่าวิจารณ์การทำงานของกระทรวงต่างประเทศมันไม่แฟร์และมันทุเรศ
อืม อืมครับ
ครับ
ถ้าเกิดมีความผิดในลักษณะนี้สร้างความเสียหายต่อความเป็นรัฐบาลไทยต่อความเป็นราชการไทยหรือแม้ต่อสร้างความเสื่อมเสียต่อความเป็นคนไทยเนี่ยการลงโทษควรจะใช้มาตรการแบบไหนอย่างไรฮะ
ผมว่าในกรณีของนี้เนี่ยมันก็มีกฎกระทรวงนะครับว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการลงโทษข้าราชการที่ปฏิบัติ
อืม
มิชอบนะครับมันก็มีกฎเกณฑ์ของมันผมก็บอกไม่ได้นะครับว่ามันควรจะต้องลงโทษแบบไหนอย่างไร
อืม
คือ เพราะผมก็ไม่ได้เคยตอนเป็นข้าราชการก็ไม่ได้เคยไปขโมยของใคร <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่ามันบทลงโทษมันมีอย่างไงแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นบทลงโทษที่แรงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า สถานะของคุณสุพัฒน์เองด้วยเพราะว่าคุณสุพัฒน์เนี่ยคือเป็นข้าราชการระดับสูงนะฮะถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เกิดกับข้าราชการระดับล่างเนี่ยมันอาจจะไม่มีอาจโทษทัณฑ์อาจจะไม่รุนแรงเท่าไหร่เผอิญว่ามันเป็นข้าราชการระดับสูงนะครับเป็นหน่วยงานเนี่ยที่ต้องปกป้องเรื่องเกี่ยวกับสิทธิทางปัญญา
อืม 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 อืม
พูดง่ายๆเนี่ย ปกป้องการลักสิทธิปัญญาแต่ตัวเองเนี่ยกลับไปลักขโมยคนอื่นนั่นมันก็เป็นเรื่องที่มันตลกน่าขบขันอยู่ในจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการที่รัฐบาลเองออกมาปกป้องนะครับการที่สื่อมวลชนตีข่าวไปเนี่ยก็เพื่อมออกไปจนมันกลายเป็นข่าวระหว่างประเทศเนี่ยแม้แต่สื่อของต่างประเทศเองก็ลงเองเนี่ยมัน
อืม อืม
เลยทำให้กรณีเช่นนี้เนี่ยความผิดเช่นนี้มันกลายเป็นความผิดแบบ high profile ไปพอมันเป็นความผิด
อืม
high profile แล้วเนี่ยมันก็ทำให้สื่อมันก็ทำให้สาธารณชนเนี่ยคาดหวังว่าการลงโทษเนี่ยมันคงไม่ใช่เป็นการลงโทษแบบ low profile
อืม
มันควรต้องเป็นการลงโทษแบบ high profile ด้วยนะฮะTo be fair เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ทำก็อาจจะเป็นสิ่งที่ ทำตามกระบวนการที่มันเป็นอยู่คือต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับอาจจะต้องหลังจากนั้นถ้าพบว่าผิดจริงผิดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีการลงโทษตามกฎกระทรวงต่อไปเนี่ย มันก็คงเป็นกระบวนการเช่นนั้นแต่แล้วเราคงต้องดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามันจะลงเอยยังไงเพราะว่าตัวของผู้ทำผิดเองเนี่ยก็ยอมรับว่าตัวเองทำผิดจริง
อืม อืม อืม
นะครับถ้าเกิดผลมันออกมาว่าไม่มีความผิดเลยเนี่ยมันก็น่าสงสัยแล้วผมคิดว่าก็ต้องมีการปกป้องกัน
อืม
ซึ่งมันก็ผิดหลักปฏิบัติ ของกระทรวงด้วยนะครับ
อืมครับมีการพอเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมามีการเอาสองกรณีมาเปรียบเทียบกันฮะอาจารย์กรณีแรกเนี่ยดูเหมือนว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่ว่าไปเผลอหยิบของที่ตั้งโชว์อยู่ในนิทรรศการในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็คือเข้าใจว่าเป็นของชำร่วยแล้วก็หยิบมาแล้วก็โดนจับแล้วก็ขอความช่วยเหลือไปยังสถานทูตไทยที่ญี่ปุ่นแต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือโดยทางสถานทูตไทยบอกว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปก้าวก่ายอำนาจของกฎหมายของญี่ปุ่นได้ แล้วนี่คือกรณีที่หนึ่งและกรณีที่สองก็ดูเหมือนว่ากรณีของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างไหมครับอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่เผลอพกปืนขนาดเล็กเข้าไปในญี่ปุ่นแล้ว ก็ถูกจับที่ญี่ปุ่นขณะคือแล้วขณะที่ญี่ปุ่นกำลังดำเนินคดีเนี่ยรัฐบาลไทยในขณะนั้นก็พยายามที่จะเอาผิดด้วยนะเอาผิดกับ พลตำรวจโท คำรณวิทย์เนี่ยด้วยหาว่าทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบราชการคือเปรียบเทียบ2อย่างนี้แล้วเนี่ยสองกรณีนี้แล้วกับกรณีนี้อาจารย์ มันทำไมมันถึงได้ต่างกันมันเกิดจากอะไรอาจารย์
มันก็เกิดจากความขัดแย้งด้านการเมืองซึ่งมันลามผล มันกลับสู่เรื่องแรกนะซึ่งมันมีความคล้ายกันเรื่องเกี่ยวกับนางงามนะน้องน้ำตาล
อ่ะ ครับ
ว่า ความขัดแย้งด้านการเมืองมันกลายเป็นตัวแปรในการชี้
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะครับในทุกๆเรื่องนะครับ มันชี้เห็นถึงสองมาตรฐานนะครับในกรณีก็อยู่ว่าคนที่ทำเป็นใครคุณคือใครคุณได้รับการปกป้องจากรัฐมากน้อยแค่ไหนซึ่งผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกเบื่อนะ
อืม อืม
แล้วก็ในหลายๆทางผมก็รู้สึกว่าผมก็โกรธนะการที่คุณตั้งมาตรฐานมาหลายอันสำหรับคนที่ใกล้ชิดกับระบอบของคุณนะครับ ก็ได้รับการปฏิบัติอย่างแบบหนึ่งนะครับ ได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างเต็มที่ขณะที่บุคคล อีกสองประเภทนึงคือเป็นบุคคลที่มัน no name ไปเลยไม่รู้เป็นใครจะมาจากไหนเป็นไพร่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นบุคคลที่เป็นศัตรูด้านการเมืองเนี่ยคนพวกนี้มักจะไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ก็ยกกลับไปสู่กรณีของผมเช่นเดียวกันที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่าเมื่อผมเป็นผู้ลี้ภัยตอนนี้กลายเป็นศัตรูของรัฐบาลไทยแล้วเนี่ยแต่ผมยังต้องการความช่วยเหลือจากกงสุลอยู่เนี่ยเพราะผมยังต้องเป็นคนไทยอาศัยอยู่ในต่างประเทศผมไม่ได้รับความช่วยเหลืออันนี้เลยตอนที่เขายกเลิกพาสปอร์ตผมเนี่ยเขาไม่แจ้งผมด้วยซ้ำนะครับเมื่อผมทวงถามไปเนี่ยเขายังตอบได้ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่เขาต้องมาแจ้งผมโอ้
อืม
my god
อืม
ที่คุณทำงานกินภาษีประชาชนน่ะโอเคคุณช่วยคุณสุพัฒน์เนี่ยมันก็ถูกต้องเพราะว่าคุณต้องช่วยคนไทยตกทุกข์ได้ยากต่อให้คนนั้นจะไปทำระยำตำบอนเลยก็ตามเนี่ยคุณมีหน้าที่ช่วยอันนั้นคุณอ้างได้แต่สำหรับคนอื่นที่ตกอยู่ในสถานะเดียวกันเนี่ยเผลอๆเนี่ยถูกกลั่นแกล้งด้วยซ้ำในต่างประเทศกลับไม่ได้รับความใส่ใจความเหลียวแลเพราะฉะนั้นผมถึง ไอ้มาตรฐานเหล่านี้มันทำให้การทำหน้าที่ของทูตไทยเนี่ยมันก็เป็นคำถามด้วยอ่ะ
อืม
คำถามที่สาธารณชนต้องตั้งคำถามอ่ะว่าแม้แต่คุณเป็นเจ้าที่ของรัฐเนี่ยคุณก็ยังมีมาตรฐานเหรออะไรอย่างเงี้ยมันแย่
อืม อืมครับ
ทั้งหมดโดยสรุปแล้วเนี่ยคุณจอมคือมันขึ้นอยู่กับคุณเป็นใครเท่านั้นแหละ
อืมครับใช่ฮะ
คุณใครคุณมีความใกล้ชิดเนี่ยคุณรับการปฏิบัติอย่างหนึ่งถ้าคุณเป็นใคร
อืม
ไม่มีชื่อเสียงอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นคนที่ เป็นศัตรูของรัฐเนี่ยคุณก็เนี่ยมันก็เป็นผลคุณอาจจะไม่รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่ว่าผมก็ไม่อยากพูดแบบเหมือนเรียกว่าเป็น
อืม
sweeping อ่ะคือกวาดไปซะทีเดียว
อืม
ผมก็เชื่อว่ากงสุลไทยในต่างประเทศที่มีความตั้งใจทำงานอย่างแท้จริงมันก็มีนะครับแล้วผมเชื่อไอ้เรื่องปัญหาคนไทยในต่างประเทศมันเกิดขึ้นทุกวันผมเคยอยู่ในตำแหน่งนั้นผมรู้ผมไม่ได้อ้างเลยว่าไอ้บุคคลโนเนมอื่นๆมันจะไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยมันก็ไม่ใช่
อืม อืม
มันก็มีงานที่เรียกว่าปิดทองหลังพระก็มี
อืม
นะครับตอนผมอยู่สิงคโปร์เนี่ยโหมีผู้หญิงไทยตกทุกข์ได้ยากนะครับไปทำอาชีพขายบริการอยู่นะฮะแล้วก็ถูกกลั่นแกล้งนู่นนี่นั่นเขาวิ่งมาหาความช่วยเหลือของเราเนี่ยไม่มีตั๋วเครื่องบินไม่มีที่นอนบางทีเราต้องเปิดสถานที่ที่เขานอนเนี่ยผม
อืม
ว่าคนพวกนี้เขาก็ช่วยเหลือจริงๆแต่พอประเด็นใหญ่ๆมันเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยแล้วมันไปวางคู่กับกรณีที่มันไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยเนี่ยมันช่วยไม่ได้ที่สังคมเนี่ยจะต้องถามคำถามคุณน่ะ
อืม อืม
คุณจะมาโกรธสังคมได้ยังไงอะ
อืมครับมีเจ้าหน้าที่หรือว่ามี ผู้บริหารของประเทศไทยบางคนบอกว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีร้ายแรงอาจารย์คิดว่ามันร้ายแรงไหมฮะถ้ามองในแง่ของสากล
มันก็ yes no อ่ะนะฮะ
อืม
การขโมยมันก็ผิดทั้งหมดน่ะผมถึงบอกว่าขโมย5บาทกับขโมย 5,000 ถ้าผิดก็คือผิดถ้าคุณบอกว่าการคอร์รัปชันเนี่ยขโมย5บาท
อืม
5,000 ก็คอร์รัปชัน
อืม
บาทเดียวก็คอร์รัปชัน
อืม
แล้วคุณจะบอกได้ไงว่าขโมยแบบไหนมันถึงว่าไม่เรียกว่าร้ายแรงหรือร้ายแรงมันไม่ใช่อ่ะแล้วมันเลยไปถึงเรื่องที่มันตลกกว่านั้นนะว่าเถียงกันว่าเป็นภาพอะไร
อืม อืม
บางคนภาพวิวภาพนางเอกหนังโป๊บางคนบอกภาพวิวมัน it doesn't matter อ่ะ
อืม
ทำไมเหรอถ้าขโมยภาพวิวแล้วความผิดมันจะน้อยมากกว่าขโมยภาพโป๊เหรอ
อืม
มันไม่ make sense อันนี้คือคนไทยเนี่ยมันสะท้อนไม่ว่าจะสื่อโซเชียลมีเดียความ stupid เนี่ยของสังคมไทยเถียงกันแม้แต่ว่าภาพวิวภาพมันคือภาพอะไรเพราะว่าการด่าจะได้ด่าน้อยลงมันไม่ใช่อ่ะ
อืม อืม อืม
มันโทษมันร้ายแรงหรือไม่เนี่ยความผิดของสำหรับผมมันคือความผิดนะฮะแต่ที่ผมเห็นว่ามันร้ายแรงเนี่ยคือคนที่ทำผิดเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ระดับสูง
อืม อืม
นะฮะแล้วก็ไปราชการด้วยไม่ใช่หรอถึงแม้ว่าจะลา
ใช่ครับ
ตามเถอะนะครับประการที่2คือthe extent to which ก็คือระดับของการที่รัฐออกมาปกป้องเนี่ย มันทำให้กรณีนี้มันไม่ใช่กรณีธรรมดาละ
อืม
เท่านั้นแหละครับแต่ที่เหลือเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดว่าเป็นตาสีตาสาไปขโมยของเนี่ยขโมยรูปที่มีมูลค่า
อืม
4,000 บาทเผลอมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกถ้าเกิดไม่ใช่เป็นบุค
อืม อืมทีนี้ <clears throat> ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมาตรฐานของรัฐที่ดำเนินคดีหรือเอาผิดในแง่ของความถูกต้องความยุติธรรมอะไรทั้งหลายเนี่ยมันแกว่งไกวขนาดนี้เนี่ยจะอธิบายหรือจะสร้างบรรทัดฐานให้กับลูกหลานในสังคมไทยในอนาคตยังไงฮะถ้าอย่างนั้น
ไม่มีไงครับมันไม่มีทั้งสิ้นไม่ต้องกรณีนี้แหละครับคุณจอมกรณีอื่นๆกรณีไผ่นะครับกรณีผู้
อืม อืม
ขังด้วยมาตรา 112 กรณีนักโทษการเมืองอื่นๆเนี่ยมันมีเหรอไอ้มาตรฐานของระบบยุติธรรมในประเทศไทยอ่ะ
อืม
มันไม่เคยมีมานานแล้วนะครับคุณอยู่ฝ่ายไหนคุณได้รับการปกป้องคุณอยู่อีกฝ่ายหนึ่งคุณไม่ได้รับการปกป้องนะครับคนที่ก่อเหตุการณ์ปิดยึดสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวันนั้นถูกลงโทษหรือยัง
อืม
นะครับคนที่สังหารคนเสื้อแดงนะครับ เมื่อปี 2000 พ.ศ. 2010 ที่ราชประสงค์มีใครถูกนำมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วหรือยัง
อืม
ไม่มีแต่ถ้าฝ่ายหนึ่งทำผิดเนี่ยตามล้างตามผลาญกันโอ้โหจนไม่รู้เจ็ดชั่วโคตรหรือเปล่ามันไม่มีมันมาตรฐานทั้งสิ้นในกรณีของไผ่เองเนี่ยเป็นความหมั่นไส้ส่วนตัวทั้งนั้น
อืม อืม
นะฮะที่พิพากษามีต่อตัวไผ่นะครับถ้าตอนนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับคนอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงอย่างไผ่เป็นไปได้อย่างไรนะครับมีการแชร์บทความ
อืม อืม
2,300 คนมีไผ่โดนคนเดียว
อืม
แล้วทำไมถึงไม่จัดการกับตัวต้นตอของการเผยแพร่บทความนั้นซึ่งคือ BBC ทำไมเอามาจากตรงปลายเหตุมันอธิบายอะไรไม่ได้งั้นมาตรฐานมันไม่มีเราจะสอนลูกหลานอย่างไร
อืม
exactly นี่คือปัญหานะครับกับการที่รัฐบาลกลุ่มนี้ชุดนี้นะครับบุคคลกลุ่มนี้เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มถือว่าเป็นบุคคลที่กำหนดกติกาของสังคมเนี่ยคุณเองมีมาตรฐานหลายอันคุณไม่เคยมีสร้างอะไรที่มันเป็นระบบแล้วคุณก็ปากพร่ำเสมอคุณเป็นคนดีคุณต้องการสร้างสังคมที่มีคุณธรรมคุณกำหนดค่านิยม12ประการให้เด็กมันท่องเป็นนกเป็นกาอย่างเงี้ยแต่เอาเข้าจริงแล้วมันถึงในแง่ของการปฏิบัติแล้วมันไม่เกิดขึ้น What's the point
อืม
แล้วเราจะสอน exactly เราจะสอนลูกหลานเราได้อย่างไรมันเป็นไปไม่ได้สังคมมันถึงเละเทะอย่างเงี้ย
อืม